สวัสดีครับวันนี้พบกับป๊อปธนัยลัทธ์นะครับมาพบกับแผนการจ่ายผลตอบแทนนะครับของบริษัท New U Life นะครับหลายคนมีโอกาสเข้ามาฟังคลิปนี้ดูคลิปนี้นั่นแสดงว่าเราเป็นคนหนึ่งครับที่สนใจอยากจะรู้ลึกรู้จริงนะครับว่าวันนี้ New U Life ที่บอกว่าทำได้จ่ายจริงทำได้จ่ายเยอะรายได้แบบไร้ขีดจำกัดแล้วกระจายไปแล้วมากกว่า 16 ประเทศให้ผลตอบแทนของเราได้ยังไงนะครับหลักๆเลยครับเราต้องสมัครเป็นนักธุรกิจหรือเป็นผู้จัดจำหน่ายกับ New U Life ก่อนนะครับและที่สำคัญก็คือเราต้องเรียนรู้และเข้าใจสินค้าอย่างถูกต้องนะครับแล้วเราก็สามารถสร้างรายได้ได้อย่างมืออาชีพนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ารายได้ทั้งหมด 6 ช่องทางจ่ายอย่างไรบ้างนะครับข้อที่ 1 เลยครับเพื่อนๆหลักการง่ายมากเลยครับในส่วนของรายได้กับ New U Life ครับ รายได้ข้อที่ 1 คือรายได้แบบ Retail Commission หรือว่าการเป็น Affiliator นะครับกำไรจากการขายปลีกลูกค้าออนไลน์ผ่าน Personal Website ของเราครับทุกคนที่สมัครมาปุ๊บนะครับเราจะมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองนะครับเราสามารถแชร์ลิงก์ของเราผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆไปให้กับเพื่อนครับหลังจากเพื่อนสนใจอยากใช้ผลิตภัณฑ์โซมาเดิมเจลของเรานะครับเพื่อดูแลสุขภาพเราจะมีรายได้ต่อชิ้นเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็หลังจากเขาสั่งซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยเรามีรายได้และที่สำคัญบริษัทก็ชิปปิ้งและส่งให้กับเพื่อนๆส่งให้กับลูกค้าของเราได้ทั่วโลกในประเทศที่มีเคาน์เตอร์เรียบร้อยครับอันนี้เจ๋งมากๆเลยนะครับรายได้ถ้าเขาซื้อ1ออเดอร์เพียงครั้งเดียวเรารับรายได้สูงสุดนะครับอยู่ที่เป็นเงินไทยเนาะก็คืออยู่ที่ 1,575 บาทแต่ถ้าเพื่อนๆคนนั้นเนี่ยเขาสนใจอยากซื้ออย่างต่อเนื่องนะครับเราสามารถรับรายได้เนี่ยทุกๆเดือนนะครับอยู่ที่ 875 บาทต่อขวดนั่นแสดงว่ายิ่งแชร์เยอะยิ่งมีโอกาสสร้างฐานลูกค้าเยอะนะครับอันนี้คือรับรายได้เป็นเงินเข้าในส่วนของ U Wallet ของเราเลยนะครับและที่สำคัญก็คือยอดขายอันนั้นนะครับที่ลูกค้าปลีกของเราซื้อสามารถเอามาเป็นยอดนะครับที่เรียกว่าเป็น auto ship หรือว่าหลายคนจะเข้าใจคำว่าคือการรักษายอดรายเดือนเพื่อรับค่าคอมมิชชั่นข้ออื่นๆนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกังวลในเรื่องของการรักษายอดถ้าคุณมีลูกค้าปลีกแบบนี้นะครับสามารถที่จะ มีลูกค้าปลีกและได้รายได้เยอะๆแบบนี้ได้เลยครับเพื่อนๆข้อที่2ก็คือคะแนนของการซื้อสินค้าที่เรียกว่า CV นะครับจะถูกเก็บนะครับแล้วก็เอาไปรวมไว้กับคะแนนของฝั่งอ่อนของเราครับเพราะที่นี่มีการสร้างธุรกิจแบบ2สายนะครับคะแนนที่เกิดจากลูกค้าปลีกที่เรียกว่า CV จะถูกผลักไว้รวมกับคะแนนฝั่งอ่อนนั่นเองครับเพื่อนๆอันนี้สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้แต่หลักๆก็คือเราสามารถสร้างลูกค้าปลีกได้นะครับจากการผ่านลิงก์นั่นเองครับข้อที่2นะครับข้อที่2ก็คือรายได้ที่เกิดจากการ จับจำหน่าย First Order หรือโบนัส First Order Bonus ของเรานะครับ เป็นออเดอร์แรกนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆ register เข้ามานะครับ สมัครเข้ามาเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายกับ New U Life เสร็จปุ๊บ คุณสามารถเลือกได้ทั้งหมด 3 แพ็กเกจนะครับ โดยไม่บังคับว่าคุณจะต้องเลือกแพ็กเกจไหน คุณสามารถเลือกที่ 1 ขวดก็ได้ 4 ขวดก็ได้หรือ 8 ขวดก็ได้ และมีความแตกต่างกันยังไงแน่นอนครับ ซื้อสินค้ามากน้อยแตกต่างกันก็จ่ายเงินมากน้อยแตกต่างกันไปตามนั้น แต่สำคัญก็คือถ้าคุณมีฐานลูกค้าเยอะต้องการทำ rolling stock นะครับ เฉลี่ยราคาซื้อต่อขวดก็ย่อมถูกลงครับ เราซื้อมากสุดที่นี่ก็คือ 8 ขวดสามารถใช้กับตัวเองแล้วก็ทำเป็น rolling stock เล็กๆไว้กับตัวเองได้เลยครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือคุณจะเริ่มแบบแพ็กเกจไหนก็ได้คุณก็รับรายได้ทั้งหมดเลยครับ สมมุติว่าคุณแนะนำเพื่อน1คนเพื่อนสนใจซื้อ 1 ขวด คุณก็รับรายได้อยู่ที่ 700 บาทนะครับต่อ 1 ออเดอร์ครับ แต่ถ้าเพื่อนซื้อในโปรที่2นะครับคุณรับรายได้อยู่ที่ 2,100 บาทครับ ถ้าเพื่อนซื้อนะครับกับคุณในแพ็กเกจ Executive Kit 8 ขวด คุณรับรายได้สูงสุดอยู่ที่ 4,200 ครับเขาเรียกว่าเป็น First Order Bonus ครับ เพราะฉะนั้นยิ่งคุณชวนคนให้มีโอกาสได้ใช้ดูแลสุขภาพเยอะ คุณก็มีโอกาสสร้างรายได้จากข้อนี้เยอะขึ้นครับ อันนี้ข้อ 2 ผ่านไป 2 ข้อแล้วนะครับเพื่อนๆ ง่ายๆ สั้นๆ แบบนี้ครับ ข้อที่ 3 เราต้องเรียนรู้ก่อนว่าการเริ่มต้นนะครับกับ New U Life เนี่ย how to get start เนี่ยเริ่มต้นอย่างไรนะครับ มี 3 แพ็กเกจที่กล่าวมานอกจากราคาแล้วนะครับ ยังมีในส่วนของคะแนนเพื่อใช้คิดเงิน คะแนนเพื่อขึ้นตำแหน่งนะครับ คะแนนคิดเงินเขาเรียกว่า CV นะครับ CV ตรงเนี้ยก็แบ่งชัดเจนเลยครับว่าไซส์เล็กสุดก็คือมี 100 CV ไซส์กลาง 300 CV ไซส์ใหญ่สุดก็คือ 600 CV นะครับ ถัดมาในส่วนของ QV หรือคะแนนในการขึ้นตำแหน่งนะครับ ก็มีตั้งแต่ 140 QV 300 QV และสูงสุดก็คือ 600 QV ครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ในส่วนของการคิดคอมมิชชั่นหรือว่าการขึ้นตำแหน่งแต่ละข้อจะเป็นอย่างไร เอาง่ายๆมากๆเลยครับเพื่อนๆลองมาดูกันครับ ในส่วนนี้นะครับรายได้ข้อที่ 3 ก็คือรายได้แบบ team commission หรือว่า binary ครับ bi ก็แปลว่า2นะครับ ที่นี่เราสามารถมีรายได้จากการสร้างธุรกิจเพียง 2 สายดูแลง่ายๆครับ เงื่อนไขข้อนี้คือเรามี generation ที่ 1 หรือลูกตรงนะครับ เอื้อเฟื้อกับผู้คนแค่ 2 คนครับ ซ้าย 1 คนขวา 1 คนที่เป็น direct sponsor ซ้าย 1 ขวด ขวา 1 ขวด คุณก็ผ่านเงื่อนไขข้อนี้แล้วครับ หลังจากนั้นเมื่อผ่านเงื่อนไขคุณก็สอนงาน 2 คนเนี่ยให้เขาทำงานเป็น ให้เขาใช้สินค้าเป็น เมื่อเขาสุขภาพดีขึ้น ผิวพรรณดีขึ้นหน้าตาสดใสขึ้นนะครับ เขาเกิดการบอกต่อทีมงานเขาก็ขยาย พอขยายเสร็จปุ๊บเนี่ยคะแนนที่เรียกว่า CV นะครับก็จะถูกรวมเป็นฝั่งซ้าย ถูกรวมเป็นฝั่งขวานะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุตินะครับ ฝั่งขวามี 400 CV ฝั่งซ้ายมีอยู่นะครับ 600 CV นะครับ ซึ่งในการคิดตังข้อนี้นะครับเขาจะเทียบจากขาแข็งหรือคะแนนที่ฝั่งเยอะเนี่ยอยู่ที่ 600 คะแนน ฝั่งอ่อนอยู่ที่ 400 คะแนนนะครับ เอามารวมกันจะได้ 1,000 เมื่อได้ 1,000 เสร็จปุ๊บเขาเรียกว่า1 cycle ทีนี้แต่ละ cycle จะจ่ายตังยังไงนะครับตำแหน่งที่1นะครับตำแหน่งที่ 1 จนถึงตำแหน่งที่4เนี่ยจะรับรายได้ cycle ละ 1,400 บาทครับ แต่ถ้าตำแหน่งที่ 5 เป็นต้นไปจนถึงสูงขึ้นเนี่ยจะรับรายได้อยู่ที่ 2,100 บาทต่อ cycle นั่นแสดงว่าผลงานข้อนี้จะส่งผลให้ทีมงานของเราอยากขึ้นตำแหน่งมากขึ้น อันนี้คือข้อดี อันที่2ก็คือต่อให้ทีมงานของเราเขาไม่ได้มีความเก่งมาก อาจจะทำไม่เหมือนกับศักยภาพยังไม่สูง ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ยเขาก็สามารถรับรายได้ตั้งแต่ตำแหน่งล่างสุดครับ ตำแหน่งแรกสุดเลยครับ ก็เรียกว่าตำแหน่ง promoter rank นะครับ ซึ่งแค่มีซ้าย1ขวา1ก็สามารถรับรายได้ข้อนี้แล้วนะครับ รายได้ข้อนี้ไม่มีการล้างคะแนนนะครับ ทั้งฝั่งแข็งและก็ฝั่งอ่อนออกทั้งหมดเลยนะครับ จ่ายสูงสุดอยู่ที่ 700,000 บาทต่อสัปดาห์สูงสุดอยู่ที่ 35 ล้านบาทต่อปีนะครับ ข้อนี้นะจ่ายเยอะมากๆนะครับ สมมุติว่าเรามีการเติบโตทั้งฝั่งแข็งและก็ฝั่งอ่อนเยอะมากนะครับ รายได้เกิน 700,000 บาทต่อสัปดาห์แล้วนะครับ ในสัปดาห์ถัดไปก็ยกไปทั้งขาแข็งและขาอ่อนนะครับ ก็จ่ายรายได้ให้ในสัปดาห์ต่อไป ไม่มีการตัดเขาเรียกว่าตัดคะแนนออกเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าเราคิดเงินแบบไหนนะครับ ยกตัวอย่างดังภาพที่ทุกคนเห็นนะครับ ฝั่งแข็งเนี่ยมีทั้งหมด 5,200 CV คะแนนรวมกันแบบนี้นะครับ ในฝั่งอ่อนเนี่ยมีทั้งหมด 3,900 CV เราก็จะมีการเทียบคะแนนแบบนี้นะครับ 5,200 CV เทียบที่ 600 CV ต่อ 1 cycle ของเขานะครับ ได้สูงสุดคือ 8 cycle ในฝั่งขาอ่อนเนี่ย 3,900 CV เทียบ 400 จะได้ 8 cycle เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเทียบที่ 8 cycle เท่ากันนะครับ เราก็จะเหลือคะแนนนะครับ ฝั่งแข็งอยู่ที่ 400 CV ฝั่งอ่อนเหลือที่ 700 เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดการสลับกันระหว่างขาแข็งกับขาอ่อนแบบนี้ทุกๆเดือนนะครับ ทีนี้ในส่วนของรายได้แบบนี้นะครับ เราถือว่าเป็นตำแหน่งช่วงที่ 1 ถึงตำแหน่งที่ 4 จะรับรายได้อยู่ที่ 1,400 บาทต่อ cycle เมื่อได้ 8 cycle ก็เอาไปคูณครับ 1,400 บาทจะได้อยู่ที่ 11,200 บาทเลยครับ รายได้แบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าแค่แนะนำคนใช้ดีแล้วเกิดการบอกต่อนะครับ ก็มีรายได้แบบนี้เป็นหลักหมื่นเลยทีเดียวนะครับ ถัดไปก็คือรายได้ข้อที่ 4 ครับ เมื่อกี้เราเองเนี่ยมี2สายงานและมีการ balance เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าในช่วงต้นของการทำธุรกิจต้องบอกก่อนว่าเราอาจจะนะครับ ยังไม่มีสายงานที่ balance นะครับ เราอาจจะต้องสร้างขาใดขาหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อให้เกิดการเติบโตดังภาพที่จะเห็นนะครับ เราสามารถแนะนำ generation ที่ 1 หรือ G1 หรือชั้นลูกของเรานะครับ หลังจากนั้นชั้นลูกก็ไปแนะนำชั้น G2 หรือว่าชั้นหลานต่อ ชั้นหลานก็ไปแนะนำชั้นเหลนต่อขออนุญาตใช้ภาษาบ้านๆเนาะก็จะมีลูกหลานเหลนต่อไปนะครับ ข้อนี้จ่ายสูงสุดนะครับ รายได้เนี่ยเขาเรียกว่าเมื่อเกิดการแนะนำต่อแบบนี้นะครับ ลูกไปแนะนำหลานซื้อนะครับ ยกตัวอย่างดังภาพเนี่ยเขาซื้อและกระจายสินค้าได้ 8 ขวดนะครับ ลูกของเราได้รายได้จาก First Order อยู่ที่ 4,200 บาท แนะนำคนนี้นะครับซื้อ 4 ขวดได้รายได้จากการเปิดออเดอร์แรกอยู่ที่ 2,100 บาท ทุกๆคนที่เกิดการแนะนำเปิดออเดอร์แรกจะได้รายได้แบบ First Order ทั้งหมดนะครับ ทีนี้เมื่อเรามีตำแหน่งนะครับ สมมุติว่าในภาพเนี่ยเราเป็นตำแหน่งโค้ชนะครับ รายได้ของเราจะอยู่ที่ 70% นะครับ 70% ก็คือเนื่องจากว่าในองค์กรของเรายังไม่มีตำแหน่งแม้แต่คนเดียวเพราะเป็นคนใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้ของเราก็คือเอา 20% นะครับ บวกกับ 20% ของ 3 ตำแหน่งแรก เพราะเราเป็นตำแหน่งที่ 4 นะครับ กลายเป็นว่าโค้ชจะมีรายได้อยู่ที่ 70% 70% ของ FOB ทุกๆคนที่เกิดการแนะนำเรียกได้ว่าวันนี้ลงไปช่วยทีมงาน เปิดนะครับนักธุรกิจใหม่ เปิดออเดอร์แรกเขาเติบโต เขาได้ตังค์จากการเปิดออเดอร์แรกมีลูกค้าใช่ไหมครับ เราจะมีรายได้จากการไปช่วยงาน ตรงนี้เขาเรียกว่ารายได้จากการสอนงาน รายได้จากการทำให้เขาเติบโตเนี่ยครับสูงสุดเนี่ย 100% ของค่าแนะนำถ้าคุณเป็นตำแหน่ง Diamond Ambassador นะครับ ยกตัวอย่างเช่น อันเนี้ยลูกของคุณนะครับมีรายได้จาก First Order ตามที่เขาเปิดออเดอร์แรกไป แต่เรายังมีรายได้อีก 70% ในตำแหน่งโค้ชนะครับ ก็คืออยู่ที่ 9,310 บาท นี่คือตัวอย่างนะครับ เห็นชัดเจนว่าเรายังไม่ได้balance มากมาย แต่ยังมีรายได้ข้อที่ 4 คือรายได้แบบ coaching นั่นเองครับ ถัดมาก็คือรายได้จากการที่เรามี matching bonus ครับ สังเกตรายได้จากข้อที่ 4 เมื่อกี้นะครับ เราได้รายได้ที่สูงขึ้น และทุกคนก็อยากจะมีรายได้แบบเราที่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหมครับ ทีนี้เมื่อตำแหน่งมาใกล้กันหรือชนกันปุ๊บเนี่ยรายได้ข้อเมื่อกี้มันก็จะลดลงและหายไป แต่ต้องภูมิใจนะครับ ยิ่งลูกของเรามีรายได้ที่มากขึ้น ทีมงานของเรามีรายได้ที่มากขึ้น เราจะมีรายได้ค่าลิขสิทธิ์หรือว่า matching bonus ตรงนี้นะครับ เพิ่มเติม ลูกตรงเราจะได้อยู่ที่ 15%ตั้งแต่ตำแหน่งโค้ชตำแหน่ง coordinator เป็นต้นไปเราได้ 10%ถ้าโค้ชเนี่ยลูกตรงเราจะได้ 15%นะครับเลเวลที่ 2 หรือชั้นหลานเราได้ 10%สูงสุดจะได้ไปทั้งหมด7 generation นะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับ อันเนี้ย ยกตัวอย่างเช่นลูกของเราเนี่ยมีรายได้ 100,000 บาทจากรายได้ข้อ binary นะครับหรือว่าจับคู่ที่เป็น cycle เนี่ยเราจะได้ 15% ก็คือ 15,000 ถ้า generation ที่ 2 หรือชั้นหลานนะครับมีรายได้เหมือนกันเราได้ 10% แต่เขาได้ 100,000 เราได้ 10,000 บาท ถ้า G3 เนี่ยเขาได้ 100,000 นะครับเราจะได้อยู่ที่ 5% ก็คือ 5,000 บาท matching รวมกันนะครับของแค่ 3 รหัสที่เราลงไปช่วยเขาอะสร้างทีมอาจจะเป็นการสอนออนไลน์อาจจะมีการจัดประชุมสอนการใช้สินค้าต่างๆเนี่ยเราสามารถรับรายได้จาก matching ถึง 20,000 บาท ซึ่งอันเนี้ยยิ่งทำให้เขามีรายได้จาก binary มากขึ้นค่า matching เราก็สูงขึ้น แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยรายได้ของทุกคนถ้าเติบโตแบบเต็ม max นะครับของ binary เนี่ยเราจะได้รายได้อยู่ที่ 700,000 บาท ต่อ week นะครับสูงสุดต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ2ล้าน8แต่ถ้าใครต้องการรายได้ที่มากขึ้นเนี่ยนะครับคุณจะต้องลงไปช่วยทีมงานของคุณขยายให้มากขึ้น matching คุณก็จะสูงขึ้นครับเห็นไหมครับสร้างทีม balance ได้ตังค์แล้วมาสร้างลูกของคุณสร้างทีมให้เขา balance เราได้ตังค์มากขึ้นอันนี้คือรายได้ข้อที่5ครับรายได้แบบลิขสิทธิ์สูงสุดถึง7เลเวลด้วยกันครับรายได้ข้อที่6อันนี้น่าจะเหมาะกับหลายๆคนที่สนใจในเรื่องของการมีรายได้ประจำนะครับอย่างสม่ำเสมอรายได้ข้อนี้จ่ายเป็นเดือนตามผลงานนะครับถ้าคุณเป็นตำแหน่งโค้ช qualify เนี่ยได้อยู่ที่ 12,250 บาทหรือประมาณ350เหรียญตำแหน่ง Life Coach อยู่ที่ 21,000 บาทนะครับตำแหน่ง Ambassador อยู่ที่ 35,000 ตำแหน่ง Diamond อยู่ที่ 52,500 บาทจ่ายทุกเดือนนะครับรับรายได้เป็นเหมือนกับคล้ายๆเงินเดือนแต่รับตามผลงานนะครับต้องบอกก่อนว่านอกจากค่าคอมแล้วยังมีรายเดือนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเราสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับก็จะพูดเร็วนิดนึงนะครับเพราะหลายคนอาจจะมีเวลาค่อนข้างจำกัดในการศึกษาแผนนะครับแผนการตลาดจ่ายตามผลงานนะครับทำตามเงื่อนไขข้อไหนได้นะครับก็คือจ่ายทุกข้อนะครับถ้าโดยสรุปแล้วให้เห็นชัดเจนนะครับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับย้อนกลับไปเนี่ย ความง่ายของแผนการตลาดของ New U Life นะครับจุดเริ่มต้นก็คือคุณสามารถเข้ามาเริ่มต้นเนี่ยครับขายปลีกก็ได้แชร์ลิงก์ไปก็มีรายได้นะครับและมากกว่านั้นก็คือคุณสามารถ สร้างนักธุรกิจนะครับเริ่มต้นแค่หลักพันก็สามารถเข้ามาจอยเข้ามาร่วมธุรกิจได้แล้วนะครับสามารถที่จะสร้างทีมขนาดใหญ่ได้และก็สามารถเติบโตมากขึ้นจากการที่คุณนะครับสามารถมีรายได้แบบทีมคอมมิชชั่นและเติบโตนะครับและทีนี้ยิ่งคุณทำงานมากขึ้นสอนงานมากขึ้นนะครับคุณก็จะมีรายได้จากการเป็นโค้ชนะครับสูงสุดนะครับถึง 100% จากค่าเปิดออเดอร์แรกนะครับอันนี้ก็น่าสนใจครับและในขณะเดียวกันคุณก็สามารถทำให้เขาสำเร็จและเติบโตร่วมกับคุณก็มีรายได้แบบลิขสิทธิ์จ่ายถึงอีก7 generation หรือ7 level นะครับ 15% 10% แล้วก็อีก 5% ทั้งหมดอีก5 level ด้วยกันครับอันนี้ก็ ถือว่าจ่ายเยอะมากๆเมื่อเทียบกับหลายๆธุรกิจนะครับและทีนี้ปุ๊บเนี่ยก็ยังมีรายได้ในส่วนของ lifestyle bonus ที่จ่ายเป็นเดือนอีกนะครับก็ฝากไว้สำหรับทุกคนนะครับที่สนใจอยากมาเป็น partner กับ New U Life นะครับสอบถามได้ครับปรึกษาป๊อปได้เลยนะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับเพราะวันนี้ความสำเร็จของพวกเราเริ่มต้นจากการความสำเร็จแบบเป็นทีมนะครับง่ายๆใช้สินค้าดี sharing สิ่งดีแล้วเกิดการบอกต่อนะครับไม่ overclaim สินค้าไม่กล่าวเกินจริงครับวันนี้แล้วพบกันนะครับที่การมีรายได้เพิ่ม ทำมากได้มากนะครับสำเร็จไปพร้อมๆกันครับแล้วพบกันที่ความสำเร็จนะครับสวัสดีครับ